สวัสดีครับทางนี้ครับทางนี้
สวัสดีครับ เฮ้ยโอ้ยสวัสดี
ครับ
เฮ้ยสวัสดี
พอแล้วมาแนะนำตัวกันดีกว่า
ครับ
ผมสรยุทธ์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ชื่ออภิเดชนะครับแล้วนี่ใครครับ
เรียกผมมาสั้นว่าอุ่มครับ
อ้าวแล้วถ้าเรียกยาวๆล่ะครับ โอ้ตายแล้วกดไปนิดนึงนะครับขอโทษประทานโทษครับข่าวเด่นวันนี้นะครับมีข่าวหน้าหนึ่งครับพาดหัวข่าวอย่างรุนแรงว่ามีการทดลองของโรงเรียนชื่อดังประจำจังหวัดครับ
โรงเรียนนั้นโรงเรียนอะไรครับ ประจำจังหวัดไหนครับ
ประจำจังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อนึกว่าอุบีราชธานนท์
นั่นที่เหลือกวนตีนอีกแล้วครับ โรงเรียนอะไรครับ เอามาเลยตรงๆครับ
เบ็ญจะมะมหาราชครับ
โอ้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเรียนท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้
ครับ
เรามีอะไรเยอะแยะที่จะมานำเสนอนะครับเช่น
ครับ
ดินสอ
ไม่ได้เรียกปากกาครับ
แก้ว
แก้วนี้ต้องแก้วใสเท่านั้นนะครับ
น้ำ
ขวด
ขวด
และน้ำในขวดครับ
ครับมีเท่านี้แหละครับอุปกรณ์ที่เราจะนำเสนอแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีก
ครับ
เชิญครับ
เราก็จะมาทำการทดลองนะ อันดับแรก เรานำแก้วปกติมาวาง
แก้วธรรมดาครับ
อ้าวแล้วถ้าแก้วพิเศษล่ะครับ
ใส่ไข่ใส่กระดูกหมูใส่ตีนไก่โอ้เยอะครับ
โอ้ยประมาณ40 บาทนะโอ้พอแล้ว
ครับ
ไพลินไหมครับ
เดี๋ยวจะถูกตีนนะครับพอแล้วครับ
ครับ
เอาแล้วต่อไปล่ะครับ
ครับ ต่อไปเราจะนำดินสอใส่ลงไปในแก้ว
มาแหย่ลองมาแหย่ลงในรูนะครับปากรู
แก้วปกตินะ
ครับไม่ใช่แก้วพิเศษนะ
ครับพิเศษใส่ไข่แล้วครับ
แต่ปรากฏว่า
มันเป็นอะไรกับไข่ไหมครับ ปรากฏว่านะครับ ขนาดดินสอยังจะปกตินะครับตอนนี้ในแก้วไม่มีอะไรครับมีแต่นิ้วผมกับดินสอนะครับ ขนาดปกติ
นิ้วหรือแง่งจริงครับ
นิ้วครับนิ้ว เอามากนะครับคุณ เอาขึ้นมาก็ปกตินะครับแต่
สังเกตดูนะครับ สังเกตดู
คนฉลาดสังเกตว่าเป็นปกตินะครับแต่ถ้า เราได้เทน้ำลงไปในแก้วก่อน นี่นะครับน้ำมาจากขวดครับ
น้ำมาจากแหล่งน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเร
ต้องให้พ่อคุณนะครับ
พอแล้วครับพ่อคุณนั่นแหละครับ
ขอบคุณมากครับทาง
ใส่พอดีพอดีนะครับถ้าล้นเดี๋ยวมันออกมาเปียกข้างนอก
ใส่พอดีหรือใส่แก้วครับ
ใส่แก้วครับ
โอเคครับผมจะ
ใส่แก้วครับ
โอเคครับ
ใส่ต่อ
แต่ใส่ไม่เต็มนะครับ
ใส่ต่อต่อตาครับเจ็บด้วย
พอแล้วครับ
พอแล้ว
นะครับ
<laughs> ครับ
ท่านผู้ชมก็สังเกตดูอีกทีนะ
เราจะลองนำปากกาแท่งเดิม เอ้ย ดินสอแท่งเดิมลงไปนะครับ แล้วสังเกตกันอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่า
ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผิดหูผิดตาเลยนะครับ
หูมีตาเลยเหรอครับ
หูไม่มีตาแล้วมันจะเกิดจากอะไรครับถ้าไม่มีตาไม่มีแม่คุณนะครับ นี่นะครับขนาดดินสอจะใหญ่ขึ้นถ้าเอาขึ้นมาจะเป็นเท่าเดิมครับมีน้ำหยดนิดนึงถ้าไม่มีแสดงว่าน้ำปลอมครับ
ครับสรุปผล
การทดลอง
ว่า
โป๊ยเซียนอันนี้ผมใช้ดีมาก
นอกเรื่องอีกแล้ว
3 ปียังไม่หมดนะครับ
พอแล้วครับคุณ
ครับสรุปผลการทดลองมีดังนี้นะครับ
พอแล้วครับ ครับ
ขณะที่ เรามองดินสอในแก้วซึ่งที่ไม่มีน้ำนะครับ ขนาดดินสอมันจะขนาดเท่าเดิมนะครับนี่อันนี้สมมุติในมือผมเป็นแก้วครับ แต่ถ้าเรามองในแก้วที่มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ ดินสอจะใหญ่ขึ้นครับ คนฉลาดดูรู้เลยครับครับจบแค่นี้นะครับก่อนจากกันในวันนี้ เรามีคำถามที่จะมาถามท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็ถามกันเองนะครับแล้วก็ตอบกันเองครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณอุ้มจะถามก่อนนะครับถามผมยังจะถามก่อน
ครับ ครับ บัวรออะไรครับ
รออะไรวะ
รออยลอย
ไม่ใช่แล้วรออะไรครับ
รอหลวงตาครับ
ทำไมล่ะครับ
หลวงตามหาบัวครับ โดนไปหนึ่งดอกครับ
พอเลยครับเอาคนที่สองดีกว่าครับ
เออ นะ ของผมเหรอ ผมอยากถามว่า อะไรเอ่ย ใหญ่ก็ใหญ่ ยาวก็ยาว
แข็งก็แข็ง
แข็งก็แข็งครับ
คนก็เยอะ
ส่วนขนก็เยอะครับ
โอ้
คุณคิดว่าอะไร
ผมมันก็
ผมคิดว่าคุณน่าจะตอบไม่ได้แล้วครับคุณคงไม่มี
มันติดเลทนะครับคุณจะเอาไหมครับ
โอ้ไม่มีหรอกครับ
เอางั้นคุณเฉลยดีกว่าครับผมไม่อยากตอบนะครับเดี๋ยวมันจะติดเลท
รถไฟครับ
มันก็ใช่นะครับ
เมียนว่า
นี่นะครับผมเลยคิดออกมาอีกหนึ่งคำถามคุณอุ้มเขาถามว่าบัวรออะไรรอหลวงตา ผมก็เลยถามว่านครรออะไรครับ
รออย
อีกแล้วเหรอรออีกแล้วเหรอ
<laughs> ครับ ก็รออะไรครับ
ไม่ใช่ครับ
รออะไรครับ
รออะไรครับ
รอกรุงเทพครับ
เพราะอะไรเหรอครับ
เพราะกรุงเทพมหานครครับ
โอ้ยยุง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 
คุณอุ้มครับคุณเห็นยุงไหมครับ โอ้ยตายผมว่ายุงเยอะดีนะครับ
ครับ ครับ หลังจากเราได้ไปทำการทดลองของ นักเรียนโรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับถ้ารีวิดีโอกลับไป
ครับ
สักประมาณ 5 ถึง 15 วินาทีที่แล้ว มันจะเหมือนกับ การทำแผนประกอบการรับสารภาพของ
สารภาพครับ พวกแรงงานต่างด้าวครับ
นั่งตรงกลางเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เด็กนักเรียนหรอกครับนี่ครับแรงงานต่างด้าวนะครับ
ครับ เสื้อขาวเมื่อกี้ เขาเตรียมตัวต้อนรับอาเซียน
ครับเขาเลยอยากเข้ามาในประเทศไทย
อีก 3 ปี
เหลืออีกกี่ร้อยวันเอง
ไม่น่าเลย
ครับ
ไรวันเผา
รายการข่าว4มิติหรือ5มิติก็แล้วแต่
หรือ6 มิติแล้วครับ
มันจะไปไกลถึง 10-20 มิติเลยนะครับถ้าคนไม่หยุด วันนี้เราก็ขอปิดรายการข่าวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีโอ้ยสวัสดีครับ